โอ้ พูดไทยได้ด้วย
ก็พูดไทยได้สิ
โอ้คนที่ไหนจ้าเนี่ย
คนแอฟริกา
เหรอ มาอยู่เมืองไทยนานไหม
สอง
สองปี
สองวัน
สองวันพูดไทยได้แล้วเหรอ
คนมีความรู้
มีรถไหม
มีดิ
จักรยาน
มี
งู
งูมี
เรือหรือเดิน
บินมั้ง บ้านกูเนี่ยนะทุกสิ่งทุกอย่างมีมีอย่างเดียวที่ไม่มี
อะไรฮะ
คนอย่างมึงอ่ะบ้านกูไม่มี
ไปไหนเนี่ย
ไอ้ลงชำลาว
ชากังลาว
โรงชำ เรา
โอ้โห จ้า
อืม โอ้
ถึงแล้วจ้า
อ้าว